มาตรึมคอหวยเลือกไม่ถูกเลขหลวงปู่เดือนชัยเลขประทัดเลขรถเลขธูปมาครบไม่จบที่เลขเดียวสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หลังจากกระแสข่าวที่หลวงปู่เดือนชัย ธัมวิจโญนะคะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระครูสังฆรักษ์นะคะ จาก เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษนะคะทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะ ในขณะที่บรรดาคอหวยนะคะ ก็ตามส่องเลขเด็ดของหลวงปู่เดือนชัยนะคะซึ่งตอนนี้ต้องเรียกชื่อท่านใหม่แล้วนะคะว่าเป็นพระครูหลักชัย ธัมวิจโญนะคะ นี่เลยนะคะบรรดาคอหวยก็ตามส่องเลขเด็ดของหลวงปู่ ไม่ขาดสายเลยนะคะนี่เลยนะคะล่าสุดนะคะ มีผู้ใช้ Facebook นามว่าวิทย์เมืองฉะนะคะได้โพสต์ภาพ พร้อมข้อความระบุว่างวดประจำวันที่ 11 ธันวาคม 2563 นี่นะคะ ในภาพเป็นภาพของ หลวงปู่หนูเดือนชัยนะคะหรือหลวงพระครูหลักชัยนี่นะคะ ท่านกำลังจุดประทัดนะคะ แล้วก็มี เลขหางประทัดนะคะรูปหางประทัดอยู่ที่ เอวท่านนะคะนั่นก็คือ631แล้วก็75นะคะ631แล้วก็75นะคะนี่คือเลขหางประทัดนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีเลขทะเบียนรถนะคะ เลขทะเบียนรถคือยอหญิงนอหนู2753กรุงเทพมหานครนะคะ2753นะคะซึ่งอาจจะเป็นเลขรถที่หลวงปู่เดือนชัยเจิมให้หรือนั่งก็ได้นะคะ เพราะหลวงปู่เดือนชัยนี่เขาว่ากันว่านั่งคันไหนออกคันนั้นนะคะเขาว่าอย่างนี้นะคะ แล้วก็คือภาพต่อมาก็คือการ เป็นรูปของกระถางธูปนะคะซึ่งมีเลขธูปอยู่นะคะนี่เลยนะคะ เห็นเป็นเลข75นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาครบเลยนะคะเลขรถเลขธูปเลขหางประทัดนะคะ แต่ไม่ได้จบอยู่เลขเดียวนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะแม้ว่าเลขธูปเลขรถแล้วก็เลขหางประทัดนะคะ มาครบเลยนะคะแต่เป็นที่น่าสังเกตว่าเลขที่เหมือนกันก็ยังมีนะคะนั่นก็คือเลข75นะคะไม่ว่าจะเป็นเลขธูปเลขรถนะคะเลขทะเบียนรถนะคะ นี่เลยนะคะสังเกตดีๆนะคะ75มีครบเลยนะคะเลขหางประทัดด้วยนะคะ นี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ดูแบบมีสตินะคะนี่เลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้ขอให้ทุกท่านเฮงกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ